อ๋อ skill ไม่ทัน ไอ้เราเปลี่ยน skill
Healing.
โอ้ย
เจียวกูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้
ได้ ไปตัว
One enemy remaining.
Return to dust.
มีคนเปลี่ยนความไวเมาส์กู
ใครจะเปลี่ยนเล่นอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ย หันไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห
ไม่อยู่ตรงไหน
โอ้อยู่ฝั่งมัน
Enemy spotted.
อุ้ยมันดันมามันดันมามันดันมา
Reloaded.
ไอ้สัตว์เลยกูปิดแล้วเสือกยิงเกาะกำแพงกูแตก
No charges left.
One enemy remaining.
โอ้ยตายตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวตัว
Reloading.
เออ กูมองไม่เห็นกูก็ยิงได้อะมีปัญหาเปล่า
Oh, should run.
Reloading.
อุ้ย
มันอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยมันอ้อมไปข้างหลังหมดแล้วเหรอ
อุ้ยหลังเข้า
One enemy remaining.
Reloading.
กลางมาอีกแล้วนะ
Careful. Enemy removed.
อยู่ A โอเค A อยู่ A A หมดเลย
One enemy remaining.
Oh.
Still in sight. Cutting their vision.
ระเบิดที่ใครอะ
You were a boulder. I am a mountain.
ก็ไม่รู้ว่าระเบิดที่ใครอยู่บ้านเกิด
<laughs>
กูโยกมาเอแล้วอ่ะ ชิบหายละ
Joke's over! You're dead!
ตัวเดียวตัวเดียว
อยู่นี่มามามาเฮ้ยโอ้ กด skill อยู่ เออ เฮ้ยค้าง เอา อะไรวะ
Enemy down.
วางเบิร์ดบีแล้ว บีโล่งปะ
ลงลงลง โอ้
ไม่ไม่ไม่โล่งไม่โล่งบีไม่โล่ง
One enemy remaining.
เออโล่งโล่งโล่งเมื่อกี้เห็นแฟ ด
Spike planted.
แฟดนี่เองแฟดนี่เอง โยนใส่ตัวเอง
Fire in the hole!
ระวังบีระวังบีบีมีตัว
Your duty is not over.
บีโล่งบีโล่งบีโล่ง
มาเอละ
One enemy remaining.
กันเอเลย กลางมานะกลางมานะ นี่เสียงกลาง
ไม่รู้
Careful.
อยู่บีอยู่บี กลางมาใช่ปะ
เอ่อ
โอ้โหลั่น ดึงยาวไปหน่อยนี่เดียวมันจะตายแล้วกลางมีตรงนี้ตรงไหนวะ งงแมประวัง
Prepare for hellfire!
ระวังกลางมันอ้อม
มาละบนหัว
โอ้เยอะมากเลย รอไว้
อุ้ย
Remove.
เชี่ยสะดุ้ง
ตัวเดียว
One enemy remaining.
กู้อยู่เปล่าวะ
ไม่ได้กู
ไม่ทัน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 
กูแล้ว
Healing you. What's it?
Enemy spotted.
One enemy remaining.
Wall raised.
จบแล้วเพื่อนตัวเดียว ร้อย
โอ้โห อยู่กลางสองตัว แพ้แพ้แบบไม่ขาดเสร็จตก อุ้ยเชียสไน
Barrier created.
เฮ้ยมาเซตเออะ
เดี๋ยวจะมีตัวลอยบีเปล่า
Enemy spotted.
บีเคลียร์
Reloading.
เฮ้ยนี่สามตัวอยู่นี่สามตัวสี่ตัว
บีเคลียร์ เพื่อนเพื่อนอ้อมกลางแล้ว
อุ้ย
สไปตกสไปตกข้างบน
มันมีตัวอยู่ข้างล่างอ่ะตัวหนึ่ง
เออเออสไปแต่สไปตกข้างบน
อ่าอ่า
One enemy remaining.
อ่าลุงลุงเดี๋ยวลุงไม่รู้ว่าอยู่ไหน
Reloading.
ลุงอ้อมหลัง สวย เฮ้ยเงียบเอเงียบ
บีก็เงียบ
Enemy spotted. Blocking sight.
เชีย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 โอ้ยเชีย
Opponent killed.
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่ง อุ้ย
One enemy remaining.
สวย สวย
Defenders win.
ตึ๊ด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 ได้ที่หนึ่งเฉยเลยวะเย้เค
<laughs> ตกอยู่ที่โล